นี่ก็มีค่ะเพื่อนๆเต็มเลยค่ะกำลังมากัดมากินเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะวันนี้เมื่อเช้ายายแมวไปเดินที่ต้นถั่วฝักยาวนะคะเห็นมดแมลงแล้วก็เพี้ยขึ้นค่ะ ยายแมวก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำยาสำหรับกำจัดเพี้ยและมดที่เกิดขึ้นกับต้นถั่วฝักยาวของเรานะคะเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะค่ะและวัสดุในการทำไล่กำจัดเพี้ยมดที่ต้นถั่วฝักยาวของเรานะคะก็จะมีแค่กระเทียมกับกาแฟนะคะเพื่อนๆมีแค่สองอย่างแค่นั้นนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้กระเทียมนะคะต้องตำก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีหัวก็ใช้สักสองหัวก็ได้นะคะแต่ที่บ้านของยายแมวมันจะเป็นกระเทียมกลีบใหญ่ค่ะมีอย่างนี้เราก็ใช้อย่างนี้ได้นะคะใช้สักสี่ห้ากลีบตามเลยค่ะ ค่ะแค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว เราจะตักออกเราจะตักกระเทียมออกนะคะโดยเราจะแช่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะคนนะคะคนเพื่อให้สารของในกระเทียมนี้ออกมาให้มากที่สุดนะคะกระเทียมช่วยกำจัดแมลงได้ด้วยกลิ่นฉุนๆของเขานะคะแล้วก็เขาก็จะมีรสเผ็ดร้อนของเขาอยู่ในตัวค่ะ เสร็จแล้วเราจะทิ้งเขาไว้ประมาณห้านาทีนะคะสำหรับกระเทียม ส่วนกาแฟเราจะใช้กาแฟดำนะคะเราจะใช้เพียงหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะเทลงไปในน้ำอุ่นเหมือนกันนะคะ ค่ะ พอกระเทียมครบห้านาทีแล้วนะคะเราก็จะนำกระเทียมมากรองก่อนค่ะเพราะว่าเขาจะมีกากกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกาแฟค่ะ แล้วเราจะเอาน้ำกระเทียมและ กาแฟนี้นะคะผสมกับน้ำเปล่าค่ะในอัตราส่วนก็เราก็จะใช้น้ำเปล่าประมาณครึ่งลิตรนะคะเพราะว่าเราใช้ครั้งต่อครั้งให้หมดแล้วเรามีสวนครัวที่เล็กๆเราก็จะผสมส่วนเล็กๆค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆมีสวนครัวที่ใหญ่ขึ้นเราสามารถที่จะเพิ่มปริมาณได้นะคะ เหตุผลที่เราเปลี่ยนสูตรในการไล่แมลงบ่อยๆเพราะว่าแมลงจะจำกลิ่นเดิมๆได้ค่ะและเขาก็จะชินเขาก็จะไม่กลัวและก็จะไม่ไปไหนค่ะเราจึงต้องเปลี่ยนสูตรการไล่แมลงไปหลายๆชนิดนะคะ ทำไมเราถึงเปลี่ยนสูตรการใช้ยาฆ่าแมลงหรือยาป้องกันแมลงไล่แมลงศัตรูพืชบ่อยเพราะว่า ถ้าเราใช้แบบเดิมๆจะทำให้ศัตรูพืชหรือแมลงจำกลิ่นเดิมๆได้แล้วเขาก็จะคุ้นจะชินก็จะไม่เกรงกลัวนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องวนไปใช้การป้องกันด้วยน้ำยาหลากหลายชนิดไปเรื่อยค่ะ